สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็เป็นวันที่6นะฮะ เป็นวันที่6สิงหาคม 2564นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ชายขอบของจังหวัดอยุธยา นะครับกับสระบุรีแล้วก็ลพบุรี ผมยังไม่รู้นะว่า ถนนเส้นนี้มันออกจากไหนไปไหนทะลุไปไหนนะครับ พอดีเห็นตำรวจ3นาย นะจะเรียกว่าอยู่ตรงกลางสามแยก อยู่ตรงกลางสามแยกแล้วก็มีการเรียกตรวจกันนะครับ มีการเรียกตรวจผมไม่รู้ว่าตรวจอะไรบ้างนะฮะ ถ้าจะเป็นด่านมันใช่ด่านไหมนะครับเดี๋ยวเราสังเกตการกันนะครับว่า เพราะว่าเมื่อกี้นี่สังเกตเห็นว่ามันมีมอเตอร์ไซค์เข้าไปจ่ายค่าปรับ นะผมไม่รู้ว่าจ่ายค่าปรับหรือเปล่านะ เอาอย่างนี้มันเป็นทางโค้งด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองวิ่งผ่านเข้าไปก่อนนะฮะ เดี๋ยว วิ่งผ่านเข้าไปก่อนแล้วเสร็จแล้ว กลับมาผมจะแวะถามเขานะครับ จะแวะถามรายละเอียดนิดนึงเพราะว่ามันทางโค้งพอดีและเขา เหมือนกับนั่งปรับบนสะพานนะครับ นั่งปรับบนสะพานมีตำรวจ2นายที่โบกรถนะครับ ที่โบกรถ แล้วมีอีกนายหนึ่งที่นั่งอยู่บนศาลานะครับทางโค้ง นะเดี๋ยวผมจะลงมา สอบถามเขานะครับ อันนี้เขาโบกรถนะ ตำรวจน่าจะเป็นดาบตำรวจนะครับ น่าจะเป็นดาบตำรวจ3คนครับ3คน นะครับ3คน เพราะว่าโอ้โหทางโค้งอันตรายมากครับ เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะครับ ผมหาที่จอดที่มันปลอดภัยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปหลังป้อมเขานะครับ ที่ว่าการอำเภอ นะที่ว่าการอำเภอไหนเนี่ย อำเภอบ้านแพรกเหรอ เห็นไหมครับ <laughs> นะผม ถ้าอยู่บนนู้นไม่ได้ก็เสียวมากเลยเพราะมันเป็นทางโค้งนะ เสียวมากเสียวมากนะครับ ก็ ลงไปดูกันตรวจสอบกันนะครับถ้าทำถูกต้องตามระเบียบ เรียกว่าพวกเราเองเนี่ยถ้าทำถูกทำไปนะครับแต่ถ้าทำไม่ถูกเราขอสอบถามสักนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเป็นวิทยาทานกับคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่สามนายหรือว่าจะเป็นจุดสกัดไหมสกัดมันต้องมีเหตุนะครับ มันต้องมีเรื่องที่จะสกัด แต่ถ้าไม่มีเรื่องที่จะสกัดเนี่ยผมว่ามันสุ่มเสี่ยงนะ มันสุ่มเสี่ยงมากๆนะครับ กับคือหนทางมันก็อันตรายอยู่แล้วนะครับ มี เนี่ย มีไอ้นี่เข้ามาก่อกวนนะครับ จะทำให้ไลฟ์ตัดนะครับ จะทำให้ไลฟ์ตัด จับ GPS มาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะว่าการปฏิบัติอย่างนี้ใช่หรือไม่ ชอบหรือไม่อย่างไรนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะก็เป็นการสอบถามกันนะครับเพราะว่ามันเป็นทางโค้งอันตรายมาก นะครับ เป็นทางโค้งที่อันตรายมาก ถึงแม้แต่กลางวันก็เหอะนะฮะ ป้อมไหนนะ ขออนุญาต นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ เพราะว่า3 คนออกปฏิบัติการได้เหรอนะครับ นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง จะเตรียมกระบวนท่าก่อน <laughs> นะครับ เอาให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกรถเป็นที่เรียบร้อยจะได้หายกังวลนะครับแป๊บหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าใครจะโทรเข้ามานะอย่าโทรค่ะนะอย่าโทรนะครับไลน์มันตัด กลางทุ่งนาครับกลางทุ่งนา ท้องไร่ท้องไร่ นะ ท้องไร่ท้องไร่ นี่นะครับ อันนี้เป็นป้อมตำรวจนะ เป็นป้อมตำรวจตำรวจ2 นายครับ3กับที่นั่งอยู่ข้างบน นะ เอาว่ากันนะครับเพราะว่าผมเห็นประชาชนมา ปรับมาอะไรนะครับ นะตำรวจ2 คนนะครับ กู้ชีพนะครับตู้ นะ เดี๋ยวดูเขานิดนึงเพราะว่ามันกลางสามแยก นะมันกลางสามแยก สวัสดีครับพี่
ครับผมครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะ อันนี้เป็นด่านอะไรเหรอทำไม มีเจ้าหน้าที่แค่สามท่านเองอะนะสารวัตร สอบถามนิดนึง
ครับผม
มันเป็นด่านอะไรทำไมมันมาอยู่ตรงโค้งอะสารวัตร
คือเดี๋ยวขออนุญาตเรียนพี่อย่างนี้นิดนึงนะครับคือสิ่งที่ผมต้องตั้งตรงโค้งเพราะว่า1.1คือจุดนี้เป็นรถที่ใช้ความเร็วคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนที่เข้าออกทางนี้ครับ
ฮะ ครับ
รถทางนี้เป็นทางโค้งแล้วก็การที่ผมตั้งกรวยเนี่ยเพื่อชะลอความเร็วครับ ในการตรวจการจับเนี่ยเป็นเรื่องมาทีหลังก็คือชะลอความเร็วตรวจสอบคือป้องกันมาตรการโควิดและการที่ประชาชนสัญจรไปมาได้อำนวยความสะดวกนะครับ
อ่า อืม
ครับผม
มันสะดวกตรงไหนล่ะถ้ามันเป็นทางโค้งเส้นทึบอย่างเงี้ยสารวัตรทำ แล้วให้ตำรวจสองนายมา มายืนโบกรถ ตรงทางโค้งเนี่ยมันอันตรายไหมไม่ห่วงลูกน้องเหรอสารวัตร
คือให้ชะลอความเร็วเพื่อคนใช้ทางเข้าออกได้สบายครับพี่ครับ
ทักขพงศ์ ไม่ใช่ชะลอมันชะลออยู่แล้วโดยสามัญสำนึกของคนขับรถมันเป็นทางโค้ง
เดี๋ยวนะพี่คือสังเกตดูนะถ้าไม่มีกลวยจะเร็วนะครับจะเร็วถ้าไม่มีด่านจะเร็วเดี๋ยวพี่ตำรวจขึ้นมาก่อนเดี๋ยวจะเร็วรถจะวิ่งเร็วมาก
อืม
แล้วคนเข้าออกจะอันตรายคือเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนพี่อย่างนี้ก่อนว่าทางหน้านี่คือที่ว่าการอำเภอแต่ส่วนมากคนที่เลี้ยวเข้าอำเภอเนี่ยจะไม่ค่อยเลี้ยวเข้าตรงทางเลี้ยวนะครับเพราะว่ามันอันตรายจะมาใส่ตำรวจตรงนี้เลี้ยวคือเนี่ยจะมาเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกตรง
อืม
อ๋อ
นี้ประมาณนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สอบถามกันนะ
ครับไม่เป็นไรครับท่านไม่
สอบถามกัน
ยินดีเลยพี่ยินดีเลยครับ
เป็นไรอ๋อมาโบกรถให้ช่วงนี้เป็นเงินดี
ดื่มน้ำข้าวก่อนครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับไม่มีครับ
เพราะนั้นไอ้ตรงเนี้ย ที่มอไซค์เข้ามาหาสารวัตรตะกี้ได้ปรับไหม
ไม่ได้ปรับครับไม่ได้ปรับครับผมเป็นการว่ากล่าวตักเตือนไปเฉยๆครับไม่มีออกใบสั่งเลยครับผมพอดีเมื่อกี้ผมนั่ง
อ่า ไม่มี
อบรมนั่นอยู่
ประชุมอยู่ในระบบซูมอยู่ครับก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไปแนะนำประชาสัมพันธ์กันไปว่าสิ่งไหนที่เข้าใจผิดสิ่งไหนที่มันมีปัญหาอะไรประชาชนสามารถเราเน้นการบริการมากกว่าผู้บัญชา
อ่า
ไม่ให้เน้นยอดกับปรับไม่เน้นค่าปรับนะครับ
ครับครับ
เราประชาสัมพันธ์เข้าไปคือ ว่าคุณมายังไงก็คือเมื่อกี้ผมก็ยังบอกเลยว่าใส่หมวกกันน็อกเรียบร้อยนะครับแล้วออกไปเขาออกไปดีๆปกติไม่มีอะไรครับ
อ่า
ครับผม นะครับผม
เอาอย่างนี้คือที่ผมสอบถามสารวัตร
ครับ
นะครับ
ครับพี่
เขาไอเหมือนกับส่งไลน์มาว่าตรงนี้ปรับตรงนี้
ไม่มีปรับครับไม่มีปรับเลยครับไม่ได้ปรับเลยไม่ได้ปรับเลยครับพี่ขออนุญาตใบสั่งยังไม่ได้ออกเลยครับผมครับ
เอาว่า ก็นี่แหละถ้าใบสั่งไม่ออกยิ่งอันตรายเพราะว่า
ครับผม ครับผม ไม่ปรับไม่ปรับเพราะว่าประชาสัมพันธ์เฉยๆเมื่อกี้ก็ประชาสัมพันธ์ว่าระวังนะครับก็คือคุยกันถามกันได้ครับสิ่งไหนที่ประชาชนสงสัย นะครับผมครับพี่ครับ
เพราะฉะนั้นผมอย่างนี้เนื่องจากว่ามันปัญหาโควิดเยอะผมเน้นว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยบริการประชาชน
ครับ ครับผมยินดีเลยครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่ง มันมีข้อร้องเรียนมากมายเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะไปมีส่วนได้เสียกับเรื่องความผิดฐานจราจร
เฮ้ย หลอดไม่มีพี่มาพี่ มา กันเองเลย
นะครับ
ครับผม
คือผมเนี่ยไม่อยากเห็นภาพพวกนี้อีกแล้ว
ครับผมครับ
คือด้วยความเป็นห่วงตำรวจด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างดาบอย่าง
ครับครับครับผม
ครับ
ผู้หมวดอย่างเงี้ย
ครับ
อีกกี่ปีเกษียณ
หกครับผม
นะอีก6 ปีใช่ไหม แล้วดาบ 8 ปีอ๋อโหเดี๋ยว
8 ปีครับพี่ 8 ปีครับครับ
ก็เนี่ยรถทางแยกเนี่ย
แล้วอีกปีไหนปีไหนติดดาวดาบปีไหนติดอ่ะ
ครับครับ อ๋อนี่เลย
ฮะ
ปลายปีนี้ไปอบรม
เดี๋ยวไปอบแล้วไปอบแล้ว
ปลายปีนี้ใช่ไหม
พี่ครับ
อบรมมาแล้ว
ยังครับยังอยู่
อ๋อ
ปลายปีนี้ครับพี่
เป็นห่วงเพราะว่า
ครับให้โอ้ขอบคุณมากพี่โอ้เนี่ย
พี่ขอบคุณมากครับผมยินดีเลยครับยินดี
มีอะไรทัก
พูดตรงๆว่ามันมีคนร้องเรียนไปหาผม
แวะได้พี่
อ๋อครับครับ
แล้วเสร็จแล้วก็บอกว่าทางโค้ง
ครับครับ
ถ้าเกิดรถหลุดโค้งมาเนี่ย
โอ้ครับครับ
ดาบกับหมวดตายก่อนสารวัตรรอดเพราะนั่งอยู่บนสะพาน
โอ้ขอบคุณพี่
มันมีซุ้มด้วยรถมันแยกทางแยก
<laughs> ใช่ไหม อันนี้เราพูดกันว่า สารวัตรต้องเป็นห่วงลูกน้อง
ครับผมด้วยความห่วงใย
นะ เพราะว่าไอ้ที่ผมมาเนี่ยไม่ได้มาจับผิดมันไม่ได้อะไร
อ๋อเข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจครับผมครับผมครับผม
คือผมไปทั่วประเทศเนี่ย
อ๋อครับผม
เพราะว่าส่วนหนึ่ง
ครับครับ
ครับผม
เป็นห่วงยิ่งอายุมากแล้วอีกไม่กี่ปีก็เสียแล้ว
6 ปี
เพราะนั้นแหละที่เราพูดเราห่วงกันแต่ไอ้เรื่องที่ชาวบ้านพูดมาร้องเรียนมาอะไรเงี้ย
โอ้ไม่มี
ครับไม่มี
คือ
รับประกัน
ถ้าผมไม่เห็นกับตา
วันนั้นรถเสียก็ช่วยตรงนี้ฮะรถยางเนี่ยเสียช่วย
โอ้ดีครับดีไม่เห็นกระตาใช่เลย
เดี๋ยวมีภาพให้ดูครับมีภาพ
นั่น
ถ้าเห็น
ให้ดู
คื
กระตานี่จวกเลย
อถ้าผมไม่เห็นกับตาตัวเองเนี่ยผมจะไม่กล่าวร้ายเจ้า
โอ้โ
ครับ
หน้าที่
หสุดยอด
พี่ครับ
นะครับ
นี่ต้องอย่างนี้
คือเรามาช่วยกันคือตอนนี้ตำรวจไม่พอใช้ผมบอกตรงว่า คนที่ย้ายสายงานจากพนักงานสอบสวน เท่าไหร่แล้ว แล้วเสร็จแล้วเนี่ยระดับ ตำรวจชลบุรีขนาดระดับผู้กำกับเครียด เอาข้างบนนายดัน ข้างล่างคือประชาชน
โอ้
ครับ
ตรงกลางนี่เมีย
นี่ได้มา3 คน
แต่นั่นแหละ
ท่านได้มา3 คนเนี่ย
เพราะนั้นเนี่ยหนักใจคือทำไปทำมาตำรวจอยู่ตรงกลางมีแต่ตายก็ตาย
ไม่ก็ท่านมันจะเนี่ย
พี่ไหวยินดีครับยินดี ยินดีครับผม
ที่เขานั่นเนี่ยที่เขานั่นไปมันจะ curve พอดี จะ curve มันจะต้องผัดรถมันจะชะลอพอดีถ้าหักศอกโอ้โหผมไม่เอาด้วยคนอันตรายผมอย่างนั้นว่า
นั่นแหละนั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
อัน นี้มันโค้งเปิดครับพี่
นี่มัน curve พอดีเห็นไหม
แค่นี้ไง
แล้วป้ายเปิดผมจะให้เอาออกหมดเลยเนี่ย
ถ้าโค้งปิดเนี่ย มองเห็น
ดูสิฮะมันจะ curve มันจะเบาพอดีจังหวะผมรอดขับตรงๆนะโอ้โห
ถ้าตรงไม่ได้
มันนอกอ่ะมันไม่รู้
ไม่ถ้ามาทางนี้ หมวดกระดาบรอดแต่ถ้ามาทางนี้ถ้ายืนอยู่ตรงกลาง
เร็ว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 พี่เร็วมาเร็วต้องตั้งกลวยกันรอหน่อยนึง
ต้องชะลอ
ครับผมครับครับ
ไม่เอาแค่ว่าตั้งกลวยได้ไหมเอาแค่ว่าตั้งกลวยเรานั่งคอยให้บริการเวลามันเกิด
เอาได้ครับผม ได้ครับ ได้ยินดีได้ครับ
ไอเนี่ย
ครับผมครับ
ไอการที่เราไปยืนตรงทางโค้งเนี่ยซึ่งระเบียบมันทำไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
สารวัตรต้องนึกถึง คนแก่สองคนนี่อย่าให้มัน
โคตรแก่เลย
ช่วยกันช่วยกันสลับกันลงผมก็ลงไปด้วยผมลงไปด้วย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 กัน
ไม่แก่แล้วไม่แก่จะปึ๊บ
ลงไปด้วยกันครับไม่ทิ้งกัน
ไม่ใช่ผมไม่อยากคือ
พอดีซูมพอดีซูมแต่ว่าแกซูมพอดี
ก็นั่นแหละไม่อยากเห็นตำรวจต้องถูกรถชนตายแล้ว
อบรมใบสั่งอะไรไหมอิเล็กทรอนิกส์
ประชุมกับท่านผู้การทางหลวงอยู่วันนี้
ประชุม
นะ
เราระบบออนไลน์
ทางหลวงอยู่ ระบบออนไลน์เลย
ป้องกันและทางหลวงอยู่
เอาโอเคงั้นฝากสารวัตรด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมครับยินดีครับ
จอดนู่นเหรอ
ฝากสารวัตรด้วยครับผม
ผมยินดีครับ ยินดีครับผมครับทานน้ำอะไรแบบไหน
ไม่น้ำเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย
ผู้หมวดให้
กินทานได้ครับ
คืออ๋อ
ขอให้กินเลยไม่เกี่ยวที่มันจะต้องมาอะไรลงได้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 
ลงเบียร์กันตลอดครับผม
โอ้ย
แวะได้กินน้ำได้เลยพี่มา
ลงได้
ก็นี่แหละ
ที่ถ่ายมาลงได้แต่ตรงนี้ไม่เกี่ยว
ดื่มน้ำสบาย
โอเคครับได้
ประชาชนมาบางทีมาน้ำกินก็บริการมีกันต้องขอให้ห้องน้ำห้องท่าเขาดูแล
ดี
เดี๋ยวพี่ติดกล้องก่อนจะเล่าฟังมันจะมีเรื่องดีๆอยู่อะไรเรื่องที่จะเล่า
นะ ขอฝาหน่อยเอาไว้กินในรถ
โอ้โหประหยัดจังนะเจ้า
อ๋อรถจอดไหนครับ
เนามัน
จอดรถไหนจอดรถไหน
นะจอดรถ
อ๋อ
ปิกอัพ ผมไม่ได้เอาแท็กซี่มา
แล้วไปไหนมาด้วยครับไปไหนมาด้วยครับนะ
ก็เลาะไปเรื่อยผมเลาะไปตามที่ เสียงที่ชาวบ้านร้องเรียนมา
อืม
ก็มาช่วยตรวจสอบ
ไม่มีเลย
นี่
ดูไม่มีแน่ดูบ้านนอกอะบ้าน
มาช่วยตรวจสอบ
อ่ามาซอย
นอกอะ
เฉยๆ
ครับครับ
มาดูคือผมเน้นตอนนี้ก็คือว่าไม่อยากให้ตำรวจถูกร้องเรียนเหี่ยวนะเพราะว่าถ้าชาวบ้านเขาร้องเรียนมันก็
แมนแมนแมนเอาดี
สุดท้ายท่านแก้ไม่หลุดท่านก็แย่ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าไม่ดีไม่ดี เอามาเดี๋ยวมายืนคู่กันเดี๋ยว
โอเค มา
ผมไปแคปเอานะครับให้เขาเห็น
ต้องใส่หมวกไหมต้องใส่หมวกไหมไม่ต้องใส่เนาะ
เอาไม่ต้องใส่ก็ได้ปิดแมสซะหน่อย
รับระยะห่างนิดนึงมาเอายังไงนิดนึง
ไม่ต้องปิดสิ เดี๋ยวผมโดน
มาเข้ามาให้มันครบ3 คนมาอีก
ผมโดนสิ
เห็นไหม
อย่ายืนไกล
ยืนไหมยืนไหม
เนี่ยอันนี้ให้สารวัตรลองบอกที่ว่าอันนี้เป็นตู้ยามที่ไหนครับ
มา ตู้ยามที่แยกทุดงครับผม
แยกทุดง
ครับถนนสายบางปะหันลพบุรีครับ
อ๋อบางปะหันถ้าไปทางนี้ไปไหน
ลพบุรีครับเป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองของเลี่ยงสายเอเชียครับ
ลพบุรี
อ๋อ
ครับผม
แล้วตรงนี้สภ.นี้ขึ้นกับ
สพบ้านแพรกครับ
จังหวัด
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ศรีอยุธยาโอ้โหมันเข้ามาไกลเลยนะเนี่ย
3 กิโลไปข้างหน้าคุณพี่ครับเป็นจังหวัดลพบุรีนะครับผมนี่รอยต่อ4จังหวัดครับถ้าไปทางที่ตะวันออก3 กิโลเห็นแนวเขียวนี่คืออำเภอหนองพุธครับถ้าไปทางที่16
เรานี่
กิโลคืออำเภอไชโยครับ ที่นี่คือรอยต่อ4จังหวัดครับ
อันนี้สารวัตรนี่อยู่ตรงกลางเลย
ครับ
ตะเข็บเลย
แสดงว่าสารวัตรนี่มีพื้นที่เยอะเลยดิ
ไม่เยอะครับ
4 จังหวัดรวมไป
อ๋อ
อันนี้ถ้าเล่าประวัติศาสตร์ก็คือสมัยก่อนอาจจะเป็นรอยต่อ4จังหวัดพวกอาจจะเป็นที่หลบของบรรดาที่กระทำความผิดถ้าลพบุรีไล่ก็จะหนีมาอยุธยาอยุธยาก็จะไปสระบุรีสระบุรีก็หนีไปอ่างทอง
นะ ครับ ครับ
จะเป็นรอยต่อเข็มสมัยแต่ก่อนเป็นป่าเป็นที่ยังไม่เจริญตอนนี้เจริญหมดแล้วครับตอนนี้คนทำมาหากินหมดพื้นที่ในเนี้ย คนในพื้นที่จะเป็น คนสูงอายุกับเด็กคนวัยกลางคนจะทำงานโรงงานส่วนมากนะครับพื้นที่จะไม่ค่อยมีอาชญากรรมมีอะไรจะอยู่กันแบบสบายจะอยู่กัน
ครับ อ๋อ สถิติคดีอาญาตอนนี้ที่สภ.ของท่านเนี่ยตอนนี้สถิติมันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ว
สถิติตัวเลขผมไม่แน่ใจแล้วถามว่าคดีอุกฉกรรจ์นะ ปีที่แล้วมีคดีฆ่าหนึ่งรายจับได้เพราะข้างบ้านทะเลาะกันนอกนั้นไม่มีคดีอุกฉกรรจ์อะไรเลยสำคัญเลย
อ๋อจับได้
จับได้ข้างบ้านทะเลาะกัน
เลยละม่อม เพราะว่ามันอยู่ใกล้เหรอ
ละม่อม
ถ้ามันหนีนี่ไม่สามารถจับได้
หนีไปคืนนึงหนีไปคืนนึงครับหนีไปคืนนึงตำรวจตามจับได้
แซว
หนี
ครับผมครับครับพี่
สารวัตรเขา
โดยความเคารพครับ
ก็คืออย่างนี้นะครับอันนี้เราจะเห็นการตั้งใจทำงานโอเคละประชาชนอาจจะมองอีกมุมนึง
ครับ ครับ
แต่วันนี้ที่ผมมาถ่ายทอดตรงนี้ก็คือว่าอยากให้เห็นว่าโอเคเราถามกันเรียบร้อยไม่มีใบสั่งไม่มีใบเสร็จ แล้วสารวัตรก็ยืนยันกับเราเป็นมั่นเป็นเหมาว่าตรงนี้ไม่มีการปรับ แล้วผมไปแอบซุ่มอยู่ตรงเลยที่ท่านนั่งเนี่ย รอถามประชาชนนะว่าเอ๊ะมีปรับไหม
เป็นไง
ตำรวจรับเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มีไหมครับมีไหม
ไม่มี
โอ้โหขอบพระคุณมาก
นะครับเราดีเราชื่นชมนะครับ
เออ
คือตำรวจบางที่ก็อาจจะมองว่า ผมไปที่ไหนพังที่นั่นนู่นนี่อย่าเข้าใจผิดนะครับเรามาช่วยกันเพราะว่าตอนนี้ตำรวจ ติดโควิดเยอะ เราสงสาร นี่สารวัตรกับลูกน้องนี่ยังอยู่ไกล คือเราเรียกว่าอยู่ไกลปืนเที่ยงก็ว่าได้ก็ปลอด
เยี่ยม
คือปลอดจากการที่ผู้บังคับบัญชาจะบอกว่าให้ใส่ชุดสี ดำไปคุมม็อบ สุดท้ายก็มีการผลักกัน
มีครับมีครับ
มีใช่ไหม
กำลังแบ่งไปทุกส่วนว่าเราต้องช่วยสนับสนุน ในจังหวัดด้วยครับ
นี่เลยไอ้พวกไปคุมม็อบเดี๋ยวโควิดมาติดเพื่อน ใช่ไหมเป็นห่วงเป็นห่วง
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับผม
วันนั้นก็
ความเคารพครับ
ครับ คืออย่างนี้ท้ายที่สุดนี้ผมก็ขออวยพรให้สารวัตรแล้วก็ลูกน้องทุกคนนะครับปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมานะครับที่ให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเพราะว่าตำรวจดีๆมันต้องมียืนอยู่คู่กับสังคมนะครับส่วนตำรวจไม่ดีนะครับ ถ้าประชาชนร้องเรียนมาเราตามเจอถ้าเราตามเจอไม่ว่าคุณจะยศอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมจะนำเรียน ผู้บังคับการทุกพื้นที่ตั้งแต่1 ถึง 9นะครับแต่ว่าวันนี้ที่ประชาชนร้องเรียนมาเขาแค่สงสัยผมก็เลยมาดูให้เขานะครับมาดูเสร็จแล้วก็มีการ ก็เห็นกับตาว่าเขาไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้น สำหรับคนที่ร้องเรียนนะครับ ต้องเห็นจริงๆนะครับต้องเห็นจริงๆว่าที่โต๊ะนี้มีตำรวจสภ.เนี้ยนะครับแอบปรับแอบยื่นรับตังค์ใต้โต๊ะถ่ายได้ค่อยเอาไหมผมเดี๋ยวผมจะกลับมาหาสารวัตรอีกที
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ยินดีครับผม
โอเค
ถ่ายได้ได้ไปให้เลย
ถ่ายได้
นี่ถึงความผิดขึ้นหน้า
ถ่ายได้มีรางวัลด้วยนะครับ นะเดี๋ยวก็
ซึ้งเลยขนลุก
อ๋อนั่งก่อนพี่ปิดกล้องกันนั่ง
เอาปิดกล้องปิดกล้อง